ปนนกกับวายพอได้กินอยู่สามโต บ่าวพิมพ์ยังบ่ทันได้มา มีแต่น้องสองคน เผาวายแล้วก็จักหน่อยปิ้งนก วายมีอยู่สามยอด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ เด้อ มื้อนี้เฮาสิพาไปขึ้นภูเด้ ขึ้นภู ขึ้นป่านี่แหละ ลมนาแฮง กลับประมาณ 8 โมง 9 โมงประมาณนี้แหละ แล้วเฮาไปจอบเบิ่ง มีชาวบ้านเพิ่นบอก ไปหากกหมากไฮ หมากไฮกำลังสุก แล้วชวนเฮาสิไปคนเดียว ปกตินำไปนอนป่า แล้วมื้อนี้จักหน่อยกลับมา ยังคาเวียกหลายอีหลี ถ้าแบบเฮาได้นก แล้วสิเอานก สิป่นใส่กับหวาย ตัดหวายสิให้พ่อเพิ่นกิน แต่สุดท้ายเพิ่นยังบ่ทันได้มาฮอดบ้านเฮาจักเทื่อ อ้ายเฮียงก็ยังอยู่พุ้น และยังบ่ทันได้มา มาฮอดพี้แล้ว รถสิปะไว้บ่อนนี้ อยากไปนอนป่าปากเซเบื้องนั้น อยากไปแฮงๆ แต่ยังคาเวียกอยู่ แต่ละมื้อนั่นนะ โอ้ย นอนบ่หลับ เวียกยังบ่ทันได้แล้ว อ้ายเฮียงก็ยังบ่ทันได้กลับมาจักเทื่ออยู่ ไปหากกหมากไฮ จักพ้อจักได้ น่าจะอยู่เขตนี้แหละ อ้ายเพิ่นบอก หมากไฮกำลังสุกเพิ่นว่า ถ้าแบบเฮาพ้อต้นมัน ต้นหมากไฮกำลังสุกนะ โอเคอยู่เด้ ถ้ายิงกระฮอกกับนกเป่าตอนแลง ເບິ່ງຊິຍິງນົກກ່ອນ. ໄປຈົນເມື່ອຍຢູ່ ຫາໝາກໄຮຍັງບໍ່ພໍ້ ຈັກຢູ່ຈຸດໃດ. ແລ້ວກໍຫາຍິງນົກກະຫຼິວກ່ອນ ນົກນ້ອຍກໍເອົາ. ໂອ້ ເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ພໍ້ ຄັນພໍ້ໝາກໄຮຄືຊິໄດ້ນົກເປົ້າກັບກະຮອກຢູ່. ນີ້ ໂອ້ ນົກກະຫຼິວໃສ່ກັບຫວາຍຈັກໜ້ອຍມາຮອດເຮືອນ. ໄປຫາກິນບໍ່ໄກມື້ນີ້. ຫາກິນປະມານກິໂລປາຍ ແລ້ວມື້ໜ້າເຮົາຊິຂຶ້ນພູອີກ. ອັນນີ້ຫາກິນເຂດນີ້ກ່ອນ ແລະເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ພໍ້ໝາກໄຮ. ນົກນ້ອຍກິນນ້ຳ ນົກກະຫຼິວ. ຊ່ວງລະດູຮ້ອນນົກກະຫຼິວລົງກິນນ້ຳ.
มาฮอดพีพอดี6 โมง ทมิดว่าเฮาสิอยู่ประมาณ8 โมง9 โมงบ่พอกุกมังให้ จักมันอยู่เขตใด ไป ยันเฮาไปเส้นทางผิดหาจนเมื่อยอยู่ และใครแน่เฮาได้นกกระเหลียว3 โตว และมาฮอดเดือนสิปนใส่กับวายเลย เดี๋ยวไปติดตามผลงานของเฮาอยู่พุ่นอาหารการกินเฮ็ดแนวใดพี่น้อง
มันอ่อนกึ่ง
โอ้
นี่
สวัสดีเข้มสวัสดีเข้ม
สบาย
ปนนกกับวายพอได้กินอยู่3 โตว บ่พิมพ์ยังบ่ทันได้มา มีแต่น้องสองคน อ๋อคนนก
พอเด้อ
น้องแม่เข็มก็ได้เข็ม เป็นอยู่บ่ โอ้ เป็นเบิดเลยเข็ม เบิ่งเชื่อแขนยาวนี่นี่ <laughs> แล้ววันนี้
อาเข็ม
เอาออกมือบ่ได้แล้วสิ
ติ
แล้วแต่เยอะเอาเลยป้อนเลยเนี่ย พุลโตแล้วเด้อเฮาสามคนเด้อคอยตัวหนึ่ง คิมตัวหนึ่งนาคิมตัวหนึ่งอายกัญญาตัวหนึ่งบ่พิมพ์บ่มา ยังบ่ทันได้มาเฮือนบ่พิมพ์จักไปใส่แล้ว เผาวายแล้วก็จะน้อยปิ้งนก วายมีอยู่3ยอด ว่าสิปนหลายๆยันกินบ่เบิด แต่ละคน จักไปใส่เบิดแล้ว <laughs> บ่พิมพ์ยังบ่ทันได้มาเฮือนอยู่ อยู่เฮือนปู่เฮือนย่า
นัว
เช็ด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 แบบนี้ จัวน้อยนี่จัวน้อยเช็ดแบบนี้ อ้าวอ้าว สบายดีเข้ม ให้อีกแล้วนี่ มันนี่ก็อยากไปเยี่ยมยังไม่ไปเยี่ยม อ๋อเข้มมาเด้องามลายงามลาย คัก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 เข้ม
แบบนี้ สามไป
ปิ้งนกเผาวายสุกเรียบร้อยแล้วช่วงนั้นมันสิเฮ็ด อาหารการกินนะบัดนี้กินอาหารแรง
ว่าจ้าแต่ว่าจ้ามานำ
โอ้โหพลโตบัดนี้
โอ้อันคือมานำมานำโอ้
ไปดิ
ทม แปะ
ไม่กล้อเนี่ยกันเนี่ยไม่กล้อเนาะ ไม่กล้อเนาะ
แต่
อาจารย์กินเถอะ มันจะเอาไงนะ เออหอย
สบายดี
<laughs> บ่ทันได้เฮ็ดกิน นกนะตัวหนึ่งนะให้เพิ่นกินไปก่อน และยังเหลือสองตัวแม่พิมพ์เพิ่นสิป่นใส่กับวาย ให้เพิ่นป่นใส่กับวาย แต่ละมือออกไปถอนมันตลอด มันเมื่อยแน่แม่พิมพ์ก็ได้ ภายในเคยกินแบบป่นนกกับวายแล้วสิใส่มักพริก หัวชิ้นไข่ผักหอมเปรย์ผักบัว
สบายดี
ไอ้เข็มเป็นได้สบายดี อยากเข้าแล้ว
อย่าดี
<laughs> มื้อนี้แบบกินอาหารแบบบ้านๆได้ ป่นนกใส่กับวายแล้วก็ใส่ข้าวคั่วแหน่หลายๆอย่างใส่ผักแล้วใส่หัวชิ้นไข่ เป็นเดือนแล้วบ่ได้กินแบบป่นนกแบบนี้ ให้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดกิน
แม่บ้านยังเป็นไข้อยู่
<laughs>
บ่สบาย เฮ็ดเวียกตลอดเลย
แม่นเป็นไข้ตลอด เวียกนะบ่พักไปถอนมัน ผู้หญิงน่ะขุดและผู้ชายน่ะงัดมัน และบ่เดือนเป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้ออกสวน ได้ส่ำนี้แล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้วโอ้ย อาหารคือเป็นตาแซ่บแท้ ปนนกใส่กับวาย มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกัน
กินข้าวกินข้าว สองเอ้ยน้อง แล้วก็อายกองแน่หนึ่งมาแบบเขาเจ้าน่ะเว้าบ่ได้ และอีต้นเพิ่นนี่ ครอบครัวบ่าวโบเป็นสี่ ชายสองหญิงสอง
จ้า
มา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  กินข้าวกินข้าว ผู้สาวบ่าวพิมพ์เนี่ยสองคน <laughs> บ่าวพิมพ์ไปอยู่เฮือนปู่นอนเฮือนปู่เฮือนย่าบางมื้อก็นอนอยู่ในเฮือน
นี่แซ่บ
<laughs> แซ่บ ปนนกใส่กับวาย แล้วกันย่ากินข้าวอิ่มพุ่น ไอ้เข็มเข้มจะด้อยจะด้อย
เดี๋ยว
เยอะ บ่อยากเพิ่นกินอิ่มแล้ว มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมามามา โอ้ บาปนำจักผู้บ่าวน้อย <laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
ที่นอกตอนนี้
บาปนำจักเข็มเข็มบาปนำเลยบ่เข็ม
อากาศไข่ มันนี่หันได้ให้ปรานสบาย ได้สบายดี ไปยืนกลางไปเลยอันนี้แต่อันที่
จ้าน้อย
<laughs> อันนั้นนั่นจะดอย อืมอืม ก็จะเตะบัตรอันนี้
อันนี้สบายดี
เข็มแม่กินข้าว กินบ่ได้แล้วเข็ม จะกินนมแล้วเข็ม ผู้สาวสองเอ้ยน้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารน่ะกินอิ่มเลยถึงเฮาในดองน้อย แต่ก็พอได้กิน
จ้าจ้าเอ้ย จ้าจ้า
<laughs> เขาจะ <laughs> ลานไม่พิมพ์ซองคนยังเลือกเครื่องอยู่เลยเครื่องพ่อเพิ่นเอามาให้ <laughs> อ้าวพี่ไม่พิมพ์
นี่ ไป
เครื่องเพิ่นเอามาให้ก็หลายหลายพอสมควรอยู่ แต่แบบใส่พอดีแน่แล้วก็ใส่บ่พอดีแน่ มันใหญ่ก็ใหญ่แฮงมันน้อยก็น้อย
เอาหน้าตังมา ให้ชับ
แม่พิมพ์น่ะเมื่อยเลือกแล้ว
เป็นไข่ บ่ได้เศร้า
งามงามงามอยู่นี่มีแว่นทางหน้า แว่นตาอยู่
มันเปื้อน
<laughs> ป้าเป็นสาวทหารอีกปะนี่ <laughs> โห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  คือไห้แท้ยังนอน
ก็ชอบมันอัน
<laughs> กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ของฝาก แล้วก็ให้หลานสาวสองคน แล้วก็ให้ลูกให้แม่พิมพ์เพิ่นเลือกเครื่อง ถ้าแบบได้เสื้อผ้าได้เครื่องฝากหลายๆแล้ว เฮาบ่ได้เอาคนเดียวเด้ ปันให้พี่ปันให้น้อง แถวๆบ้านนั่นแหละ บางคนน่ะบ่มีใส่บ่มีเครื่องใส่เลยสิปันให้ ในส่วนเฮาแบบคนน้อยแน่ใส่บ่ถูก <laughs> เข้าป่าก็ยังบ่ได้อยู่เด้เข้าป่าจักหน่อยยันไอ้เฮียงเพิ่นโทรหาเพราะว่าเวียกนี่ยังบ่ทันได้แล้วอยากเข้าป่าอยู่เข้าป่าบ่ได้ไอ้เฮียงเฮ็ดเวียกยังบ่ทันแล้วเวียกหยังก็บ่มีเวียกกับ รถน่ะตำกันอยู่เด้ รถตำกันแบบเฮ็ดเวียกยังบ่ทันได้แล้วพ่อยังบ่ทันได้กลับมายังบ่ทันกลับไปขอนแก่น แล้วก็สิไปยามบ้านเบาเดือนยังมาบ่ฮอด และอีกบ่โดนนะประมาณ 2-3 มื้อสิได้แล้วเวียกแล้วเพิ่นสิมาพี่คันถ้าเพิ่นบ่มาพี่ก็สิบางทีเพิ่นสิกลับขอนแก่น ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องขออยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ไปพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง